โอเคมาครับรถเร็วได้ที่หนึ่งศูนย์สองจากเชียงใหม่ ไปทางกลางกรุงเทพมหาธิวัฒน์ เดี๋ยววันที่หนึ่งนี้เดี๋ยวจะมีรถ นำเที่ยวมช.ไปเชียงใหม่ ไม่ว่า น่าจะเป็นขบวนอะไรหรือเปล่า นอนนอนเจอาทั้งนั้นนะวันที่หนึ่งอ่ะลองดูเลย เค วาย ห้าสองศูนย์เจ็ด
ที่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางมูลนากขบวนรถสายที่จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาดำรงจากขบวนรถได้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถสายที่ไม่ความปลอดภัยที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่
ร้อนไหม
ไม่ร้อนไงเดินไปเดินมา
หนึ่งศูนย์สองเรือส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีเบิดใช้การโดยสารและผู้โดยสารที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนที่ว่าจอดสถานีบางนาไปแล้วเตรียมส่งผู้โดยสารที่สถานี
ร้อนดิ ร้อนดิ
ชุมแสงสถานีบางนาโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ขอบคุณครับ แจ้งคุณแสงให้ด้วยเก้ากล่องใหญ่ๆ
ไปปลอดภัยนะ
ครับ ไม่ร้อนนะ
โอเคท่านี้ครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองครับ